ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง 안녕하세요 여러분 ไพมิดาสวัสดีค่ะทุกคน ปริมเองค่ะทุกคน สวัสดีนะคะทุกคนหลังจากที่ไม่ได้เจอกันนานมากนะคะ เกือบจะหนึ่งเดือนได้เนาะก็ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็อยากจะขออภัยนะคะ ถ้ามีเสียงแทรกนะคะ เพราะว่าข้างบ้านเหมือนกำลังก่อสร้างอะไรสักอย่างนะคะ ทุกคนอาจจะมีเสียงแทรกเข้ามาบ้างเนาะก็นั่นเลยค่ะกลับมาเจอกันในรอบหนึ่งเดือนนะคะ ทุกคนวันนี้นะคะเรากลับมาพร้อมกับวง Girl Group วงใหม่ของ JYP นั่นเองนะคะทุกคน JYP นะคะหลังจากที่ไม่ได้เดบิวต์ Girl Group มาถึง สาม ปีนะคะ ก็วันนี้ก็มาถึงแล้วค่ะวันที่เดบิวต์ Girl Group วงใหม่นะคะทุกคนวงนี้นะคะชื่อวงว่า NMIXX นะคะทุกคนในวงนี้นะคะมีสมาชิกทั้งหมด เจ็ด คนนะคะเราก็ก่อนอื่นเลยนะคะ เราอาจจะออกเสียงชื่อวงผิด เราก็ไม่แน่ใจว่าเราออกเสียงถูกหรือเปล่านะคะ แต่ว่าเป็น NMIXX เนาะใช่ไหมใช่ก็น่าจะอ่านว่า NMIXX นั่นแหละเนาะเท่าที่ได้ยินได้ยินแบบว่าหลายๆ คนเรียกมานะคะ ก็เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับสมาชิกทั้ง เจ็ด คนของวง NMIXX เลยนะคะทุกคนเอาละค่ะทุกคนคนแรกนะคะก็คือลิลลี่นั่นเองนะคะทุกคนทุกคนอาจจะเคยแบบว่าเห็นหน้าค่าตาน้องมาแบบว่านานแล้วนะคะ ทุกคนก็คือน้องนะคะเป็นผู้ประกวดในรายการ K-pop Star Season สี่นะคะทุกคนทุกคนก็อาจจะเคยเห็นหน้าค่าตาน้องมาแล้วบ้างนะคะ น้องเป็นลูกครึ่งเกาหลีออสเตรเลียนะคะ ทุกคน stage name ก็คือลิลลี่เลยนะคะ ทุกคนต่อมานะคะทุกคนชื่อว่าโอแฮวอนนะคะ คนที่สองเนาะ stage name คือแฮวอนนะคะ เป็นคนเกาหลีนะคะ ทุกคนเป็นเชื้อชาติเกาหลีเนาะน้องคือหน้าตาแบบหน้าตานักแสดงมากเลยแฮวอนหน้าตานักแสดงมากเลยนะคะ ทุกคนต่อมานะคะ ทุกคนชื่อว่าซอนยุนอานะคะ ทุกคนซอนยุนอานั่นเองนะคะ ทุกคน stage name คือซอนยุนซอนยุนนะคะ ทุกคนน้องก็เป็นสัญชาติเกาหลีเหมือนกันค่ะทุกคนต่อมานะคะ ทุกคนเชยูจินเชยุนจินนะคะ ทุกคนก็ stage name น้องนะคะคือจินนี่นะคะ ทุกคนแต่ภาษาเกาหลีในวงเล็บอะเขาเขียนว่าจีนี่นะคะ เราก็ไม่แน่ใจเนาะก็อาจจะออกเสียงแบบไทยนะคือจีนี่นะคะ ทุกคนน้องก็เป็นสัญชาติเกาหลีนะคะ ทุกคนต่อมาค่ะทุกคนคนนี้ดูเท่ๆนะคะ ก็ชื่อว่าเพจินซนนะคะ ทุกคนเพจินซน stage name คือเบนั่นเองนะคะทุกคนก็มาจากนามสกุลของน้องเนาะก็น้องก็เป็นสัญชาติเกาหลีแท้นะคะ ต่อมานะคะทุกคนชื่อว่าคิมจีอูนะคะทุกคน stage name น้องคือจีอูค่ะ ก็เป็นสัญชาติเกาหลีแท้เหมือนกันค่ะทุกคนแล้วก็คนสุดท้ายนะคะ น่าจะเป็นมักเน่เนาะเกิดปี สองพันหก ก็ จางคิวจินนะคะทุกคนจางคิวจิน stage name ก็คือคิวจินนั่นเองนะคะทุกคนน้องก็เป็นสัญชาติเกาหลีเหมือนกันค่ะทุกคนก็ หลังจากเรียนรู้ชื่อสมาชิกมาแล้วนะคะทุกคนเราอาจจะยังจำหน้าได้ ได้ไม่ทั้งเจ็ดคนอ่ะทุกคนอาจคือตอนนี้เราจำได้แค่ลิลลี่นะคะเพราะว่าแบบว่า เอ่อเจอน้องบ่อยนะคะก่อนหน้านี้ก็เจอน้องมาแล้วเนาะกับ K-pop Star ก็อาจจะแบบว่าจำได้แค่น้องตอนนี้นะคะทุกคนก็ขออภัยไว้ด้วยนะคะทุกคนตอนนี้ก็ M V กับเพลงน่าจะปล่อยแล้วนะคะชื่อเพลงนะคะเราไม่แน่ใจว่าเราออกเสียงชื่อเพลงถูกหรือเปล่าชื่อเพลงมันจะเป็นเหมือนแบบเลขศูนย์จุดแล้วก็เป็นเลขศูนย์นะทุกคนเราก็ไม่แน่ใจว่าอ่านว่าอะไรนะคะทุกคนก็เดี๋ยวไปดู M V แล้วก็ฟังเพลงกันเลยดีกว่าค่ะทุกคน let's go เอาละค่ะทุกคนตอนนี้ก็เตรียมตัวแล้วนะคะทุกคนแล้วเพลงก็ปล่อยแล้วด้วยนะคะทุกคนเดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะทุกคน หนึ่งสองสาม เปิดมาเป็นสมอเรือเก่าๆ โอ้ เปิดตัวยิ่งใหญ่มาก ข้างหลังน่าจะเป็น ซี จี ปะ ว้าว โอ้
부드러워 내게 좀 더 좋아 zoom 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 얘라고 제일 충격과 공포 Pop it pop it pop it now 궁금해 미치겠지 open it boom Check out popcorn zero coke
โคก็มา ชุดดูแบบเต้นยากอยู่นะยาวๆว้าวหมูหน้าแบบ สวยมาก อันเนี้ยลิลลี่จำได้ โอ้ ว้าว ขนลุกอ่ะ โอ้ เปลี่ยนคนละมูดเลยอ่ะ เหมือนคนละเพลงเลย
Cause everything is fake but I ain't afraid. 진짜 시작은 지금부터
เหมือนคนละเพลงเลยเนาะเมื่อกี้แบบด่างมาเลยตรงนี้คือแบบมีดอกไม้แล้วคอตู้โอ้โหแล้วคอตู้คือ ว้าว
Come on, come on. 꼭 잡아 잡아. No, 무서워할 거 없어, never give up. Baby, 너와 나 Zero zero one infinity 아우 재밌지 않니
ชุดคือ
Baby, you're my superhero.
너무 늦기 전에 try.
อื
Baby, what you waiting for?
ม
'Cause now it's the time.
สวยมาก
Finally.
เอาอีกแหละเหมือนอีกเพลงหนึ่งละ
Come on 눈을 깜빡일 시간이야 baby.
โว้ คือท่าเต้นคือแบบยากอะ่ะ ก็ น้องเพิ่งแบบว่ากระดูกแบบว่ากระดูกยังเด็กเนาะ ก็ไม่เป็นไรหรอก จบจบอย่างนี้เลยหรอจบแล้วหรอ ฮะ ฮะ จบยัง สวยมากปักนี้จมูกหน่อย แต่ว่า ฉากดีมากเลยทุกฉากเลย ฮะแกจบจริง แกเดี๋ยวแป๊บนึงเอานี้เลื่อนออกเลยแกจบจริงจบแบบงงๆจบแบบฮะ จบแล้วเหรอ ฮะจบแล้วเหรอก็คือแบบเพลงอ่ะ เหมือนแบบมีสามเพลงในอันเดียวกันอะในเพลงเดียวกันเลยอะทุกคน ดูอีกรอบดีไหม แบบว่ายังไม่เข้าใจเลยแล้วก็ไม่ได้เปิดซับด้วยรอบเมื่อกี้ตั้งใจดู M V เลย ดูอีกรอบดีไหมทุกคน เดี๋ยวดูอีกรอบดีกว่าเนาะแบบว่า ฟัง ฟังอ่ะฟังเพลงไปแล้วดู M V ไปแล้วเนาะก็เดี๋ยว มาอ่านซับกันเลยนะคะรอบนี้เนาะ โอเคค่ะทุกคนเปลี่ยนซับเป็นภาษาไทยเรียบร้อยเดี๋ยวมาดูอีกรอบกันเลยดีกว่าเนาะหนึ่งสองสาม จบแล้วหรอคือแบบฮะเหมือนเปลี่ยนเปลี่ยนไปสามสไตล์อ่ะเหมือนมีสามสไตล์ในเพลงเดียวอ่ะแบบตึกตึกตึกแล้วก็จบ เฮ้ แต่ใดๆก็คือแบบฉากแต่ละเซตคือดีมากดีมากจริงๆ
Hood, hood, yeah, look at the moving eyes. Want me shoot, shoot, shoot. 들어와 내게 좀 더 좋아, zoom, zoom, zoom. Yeah, I go down next step. 충격과 공포 the world. So pop it, pop it, pop it now. 궁금해 미치겠지, open it, boom. Check out, 팝콘은 zero club. 낮은 걸음 coming. 창을 끼고 sit down. 터지면서 아직까지 teaser. 기대해 coming soon. So 놀라지 마, calm down, down, down. 딴따라딴따라딴. 지금 시작해. 딴따라딴따라딴. Sorry, no way 기다려봐 잠깐 더 정신을 더 높여 더 높여 눈 이 커져 like a blah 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 watch 하나 하나 blah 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 watch 하나 하나 Come on 한 방울 떨어뜨릴 때야 watch blah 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 watch 하나 하나
เนี่ยเปลี่ยนละ เปลี่ยนเป็นอีกมูดหนึ่ง ชุดก็คือแบบ
영광이 미로가 보여 보고 있지만 말고 follow. Cause everything is fake but I ain't afraid. 진짜 시작은 지금부터 Scream more, more, more. Scream more, more, more. 현실 같은 dream은 이제 지겹지 않니 점점 너를 tap tap you and love love 그 버튼 내가 tap tap 눌러봐
ชุดตอนนี้ก็คือแบบปังมาก
Let me be a superhero. This time come on come on 꼭 잡잡아. No 무서워 할 거 없어 never give up. Baby 너와 나는 zero zero equals infinity 아우 재밌지 않니 Ay, this step don't come on come on. Baby you're my superhero. 너무 늦기 전에 try. Baby what you waiting for? 'Cause now it's the time. And finally Watch blah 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 watch 하나 하나 blah blah blah
เปลี่ยนละ เปลี่ยนอะไรกันอะ
Come on 눈을 깜빡일 시간이야 baby. Watch blah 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 watch 하나 하나 어때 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 좋아 좋아 좋아. Oh my 떨어진 멘트는 챙겨가 baby. Watch out blah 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 어서 blah blah Yeah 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 Oh oh yeah.
เนี่ยจบแล้ว ทุกคนจบแล้ว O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  ปะชื่อเพลง O O หรือเปล่า ไม่แน่ใจ NMIXX แล้วก็ยืนดู O O and แล้วก็ NMIXX ตอนจบ เขาจะสื่อถึงอะไรนะ ดูจบแล้วนะคะ ทุกคนเป็นไงกันบ้าง คือก่อนอื่นเลยเราขอพูดถึงเซตนะคะทุกคนเซตอลังการงานสร้างทุกเซตเลยทุกแบบว่าทุกเขาเรียกว่าทุกธีมอ่ะคือในเพลงเนี้ยเหมือนจะมีสามธีมด้วยกันนะที่แบบเราอันนี้มันเป็นความคิดส่วนตัวนะคะ ทุกคนเป็นความคิดของเราเนาะเราคิดว่าเพลงนี้มีทั้งหมดสามธีมด้วยกันนะคะธีมแรกก็คือที่เรือเปิดมาตรงเรือ ธีมนั้นจะเป็นธีมโจรสลัดหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเนาะแต่ชุดนี่ก็คือแบบให้ mood ให้ mood อยู่นะให้ mood โจรสลัดเหมือนกันแล้วก็ธีมที่สองนะคะก็คือธีมแบบ feel แบบเขาเรียกว่าอะไรสดใสสดใสแบบว่าชุดหลากหลายสีสันมี ซี จี ดอกไม้ผุดโผล่ขึ้นมาตามถนนที่เดินปุ๊บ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 ขึ้นมาแล้วก็ธีมที่สามธีมที่สาม ธีมที่สามนะคะทุกคนไอจะเป็นแบบว่าธีม street นิดนึงอะ feel แบบว่าวัยรุ่นเมกาอะไรอย่างงี้เนาะ คือคือถ้าให้เราพูดเลยนะคะทุกคนคือเราอะไม่สามารถเข้าใจเพลงได้เลยอะแกเราไม่เข้าใจเพลงเลย เนื้อเพลงเราเปิดอ่านเราก็ไม่เข้าใจอาจจะเป็นเพราะว่า เราแก่เกินไปสำหรับเพลงอะไรแบบนี้แล้วนะทุกคน อาจจะเป็นเพราะแบบนี้หรือเปล่าก็อาจจะไม่แน่ไม่แน่นะอาจแบบว่าไปฟังอีกสักสามรอบอีกสักรอบสองรอบอาจจะติดหูก็ได้เนอะทุกคนคือมันมีท่อนที่ติดหูเนาะตรงท่อนกลางอะ ที่มันท่าเต้นแบบเอามือจับพื้นแล้วก็ทำอย่างเงี้ย <laughs> โอเคขอโทษค่ะทุกคนก็นั่นเนาะก็ทั้งหมดนี้เราจับได้ว่ามันมีสามธีมจริงๆเราก็ไม่รู้ว่าทุกคนคิดว่ายังไงบ้างเนาะแต่ว่าอันนี้เป็นความคิดส่วนตัวนะคะทุกคนแต่เราชอบฉากที่เซตมากนะทั้งสามธีมเลยเนาะแล้วก็ชุดทั้งสามธีมก็สวยเนาะแต่ว่าธีมตรงกลางธีมที่แบบสดใสสดใสน่ะฟุ้งฟริ้งมากเลยคือแบบฟูฟ่องเลยอะทุกคน ก็เพลงอาจจะล้ำเกินไปสำหรับเราหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะคะทุกคนเราก็ยังตามเพลงไม่ค่อยทันเท่าไหร่นะคะทุกคน ก็อย่าลืมนะคะทุกคนไปดูได้นะคะเออแบบว่าไปดู M V เต็มกันได้เนาะที่ลิงก์ข้างล่างนี้เหมือนเดิมเลยนะคะทุกคน ก็ทั้งหมดนี้ก็เป็นความคิดของเรานะคะทุกคนก็ขอย้ำอีกสักรอบหนึ่งนะคะว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะคะทุกคนก็ถ้ามีอะไรก็สามารถคอมเมนต์คุยกับเราได้ข้างล่างนี้นะคะทุกคนถ้าวันนี้มีอะไรผิดพลาดก็ขออภัยไว้ด้วยนะคะทุกคนก็กลับมาในรอบหนึ่งเดือนเนาะอาจจะพูดแบบว่ายังติดติดติดขัดขัดนิดนึงเนาะเพราะว่าไม่ได้ทำคลิปมาหนึ่งเดือนเลยนะคะทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามตรงนี้ด้วยนะคะทุกคนก็เดี๋ยววันนี้ไปก่อนแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่เนาะ เร็วๆนี้แน่นอนนะคะทุกคนขอบคุณที่ยังติดตามกันอยู่นะคะทุกคนขอบคุณมากๆนะคะก็ไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบายอันยังค่ะทุกคนอย่าลืมติดตามกันด้วยนะตรงนี้นะตรงนี้นะบ๊ายบาย
Come on.